ไม่มีใครเลือกที่จะเป็นผู้ลี้ภัย 41% ของผู้พลัดถิ่นทั่วโลกเป็นเด็ก
พวกเขาอยู่ในสถานการณ์การลี้ภัยที่ยืดเยื้อไม่สามารถกลับบ้านได้ ต้องการที่พักพิงที่อยู่อาศัย ต้องการอาหาร ต้องการเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ต้องการยารักษาโรค และการช่วยเหลือทางการแพทย์
ผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่ต้องการกลับบ้าน รอคอยการช่วยเหลือด้วยมิตรไมตรีจากพวกเราคนไทยทุกคน ความช่วยเหลือจากคุณเพื่ออีกหลายรอยยิ้ม ขอเชิญร่วมบริจาคคนละ 100 บาท
จะดีแค่ไหนถ้าการบริจาคของคุณอาจเป็นการมอบโอกาสที่สำคัญให้กับชีวิตผู้ลี้ภัยอีกหลายร้อยชีวิต
รวมพลังความดีซับน้ำตาผู้ลี้ภัย ปี 2565 ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย 034-111-3761 ชื่อบัญชี สภาเครือข่าย ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรี เพื่อผู้ลี้ภัยในประเทศ
Thought I find a way out, but it never goes away.